ฉันเด็ดขาด
ไม่ได้ค่ะเสี่ย แล้วใครจะคอยคุ้มครองเสี่ยล่ะคะ
ฉันเองไง
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหนูลุงลิงจะคอยดูแลฉันเอง
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
ข้าวก่อนค่ะเสี่ย แต่ว่าไม่มีกับข้าวเยอะนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้เตรียมเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอกอะไรฉันก็กินได้ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวค่ะเสี่ยถ้าในนี้มียาพิษจะทำยังไงล่ะคะ
เออจริงด้วย
เดี๋ยวหนูพิสูจน์ให้ก่อนละกันนะคะ
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
อืมตัวนี้ไม่มีค่ะ
ตัวนึงอะอ่ะ เอาเลย
อืมมันก็ไม่มีค่ะ อืมไม่มีค่ะอืมตัวสุดท้าย ไม่มีค่ะเสี่ยอร่อยมากๆ
โอ้โหหนูลุงลิงเหลือแต่หางกุ้งให้น้าเนี่ยนะ
กินเถอะนะอร่อยอร่อย
กินกิน อืม เป็นหางกุ้งที่อร่อยมากๆเลย
อร่อยไหมล่ะ
อืม
เอ๊ะ เสียอะไรอ่ะ
ฮะอีกแล้วเหรอ
นะระวังนะ เสียหลบนะระวังนะนะระวังนะระวัง ระวังนะนะ
เฮ้ยมันไปยังมันไปยัง
ยังค่ะนะยังเธอทำอะไรเสียเสีย
อ๋อ พ่อพ่อพ่อ เออเออ
หา นะ หาที่ปลอดภัย
นี่เธอเป็นบอดี้การ์ดเฝ้าประตูยังไงปล่อยให้คนร้ายเข้ามาทำร้ายนะ
เธอใช่ไหมที่เป็นนกต่อ คนร้ายถึงได้รู้ว่าเสียกลับมาแล้ว
เออทำไมโลกมันหมุนอย่างนี้ มึนหัว
หาเสีย เสียฟื้นแล้วเหรอคะเสีย
ฮะ อาปาอาปาจริงๆด้วย
หาเสียความจำคืนแล้ว
ใช่อาปาอาปาสบายดีไหมอ่ะ
เย้ นะความจำคืนแล้ว
แล้วนี่ใครอ่ะมาทำอะไรที่บ้านฉันทำไมแต่งตัวซกมกสกปรกแบบนี้ล่ะ
นะหนูลุงลิงไงเราเก็บขยะขายพวงมาลัยกันมาตั้งสองปีนะนะ
พูดเป็นเล่นนะอย่างอ้วนเนี่ยนะจะขายพวงมาลัยอาปาไล่เขาออกไป
ค่ะเสีย
น้าไล่หนูจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิจะต้องให้ใช้น้ำฉีดไหม